เอาพร้อม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเงาะท่าตาสีนะครับ โอ้โหเงาะโรงเรียนนะครับอุ้ย หลายครับ อุ้ย
อุ้ยดกคัก
เขาล่ำลือว่าเปลือกบางหวานร่อนนะครับ เราจะมาพิสูจน์ดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ
อื้อหือ
ขออนุญาตนะครับ หวานหวานหวานจริงครับ หวานจริง
ร่อนไหม
ร่อนหรือเปล่าไม่รู้
เปลือกบางเนาะ
เปลือกบางครับ
เปลือกบางหวาน
ไม่ติด
โลละ
เม็ดนะครับ โลละ60ครับ
5 กิโล
5 กิโล ส่งฟรีทั่วประเทศ
โอเค โอ้ ดกคักป๊าด
โอ้ยนี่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 